คุณกำลังรับชมรับฟัง แอมโกส คนในความลับ มีตำนานเล่ากันในหมู่เจ้าหน้าที่เวรยามของโรงพยาบาลเก่าแห่งหนึ่ง ว่าในช่วงกลางดึก ถ้าใครเดินผ่านห้องพักเวรที่ชั้น 4 ฝั่งตึกเก่า จะเห็นชายคนหนึ่งในชุดคนไข้นั่งเงียบๆ อยู่มุมห้อง แววตาเขานิ่งสนิทเหมือนจับจ้องอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา ไม่พูด ไม่ขยับ แค่นั่งอยู่แบบนั้น คุณชัย พนักงานเวรกลางคืน เล่าว่าเขาเห็นชายคนนั้นมาหลายคืนแล้ว ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าอาจเป็นคนไข้หลงมา หรือญาติที่เฝ้าไข้ใครสักคน แต่เมื่อเขาเอ่ยปากถามหัวหน้าเวร กลับได้รับคำตอบที่ทำให้เย็นวาบไปทั้งตัว ไม่มีคนไข้ชายคนไหนอยู่ห้องนั้นเลยนะชัย ที่นั่นเป็นห้องปิด ห้องเก็บแฟ้มเวชระเบียนเก่า ไม่มีใครใช้มาหลายปีแล้ว คุณชัยไม่เชื่อ หยิบไฟฉายไปตรวจดูในคืนนั้น เขาเดินผ่านทางเดินเงียบสงัด แสงไฟกระพริบเป็นระยะ และเมื่อเปิดประตูห้องเก็บแฟ้มเวชระเบียนเก่า ภายในว่างเปล่า มีแต่ตู้เอกสารเก่า ฝุ่นจับหนา และกลิ่นอับ แต่ก่อนจะหันหลังกลับ เขากลับได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ดังมาจากมุมห้องว่า อย่าบอกใคร อย่าบอกใครว่าฉันอยู่ที่นี่ เสียงนั้นเบาราวกับลมหายใจ แต่ชัดเจน และเย็นเฉียบ หลังจากคืนนั้น คุณชัยลาป่วย และไม่เคยกลับมาทำเวรกลางคืนอีกเลย ไม่มีใครรู้ว่าชายคนนั้นคือใคร ไม่มีประวัติ ไม่มีชื่อในทะเบียน ไม่เคยมีใครพบเขานอกช่วงกลางดึก เขาคือ คนในความลับที่ไม่เคยอยู่ในระบบ ไม่เคยมีตัวตน แต่เขาก็ยังอยู่ตรงนั้นทุกคืน รอใครสักคนที่จะมาเห็นเขาอีกครั้ง